สวัสดีครับ Mobius Gamer นะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยผมจะ มาพูดถึงเรื่องปัญหาของเครื่อง ps4 นะครับ ก็อันนี้เป็นอาการที่เจอกับตัวเองและอยากมาเล่าให้ฟัง เพราะว่าก็พยายามแก้ปัญหาด้วยตัวเอง อาการที่ผมเจอก็คือ ผมเล่นได้ปกติทุกอย่าง แล้วอยู่ๆผมก็ไม่ได้เล่นมาสักประมาณอาทิตย์หนึ่ง หลังจากนั้นเนี่ยผมมาเปิดเครื่องทีหนึ่งปั๊บ เปิดไม่ติดครับ คือเปิดติดแต่ว่าเปิดแล้วเนี่ยไฟสีฟ้าขึ้นปั๊บดับเลย แล้วก็เปิดไม่ติดอีก ก็เอ๊ะ ทำไงวะ ก็โอเคถอดปลั๊กใหม่ เสียบเปิดปุ๊บ ไฟติดปั๊บแล้วก็ดับเหมือนเดิม ก็เลยอ้าวแย่ละ ทีนี้ก็เลยลองไปหาในเน็ตดูครับ ก็เข้าเว็บประจำที่ผมเข้าก็คือDGO นะครับ ก็เข้าไปอ่านว่าเอ้ยมีใครเป็นอย่างเราบ้างหรือเปล่า ก็มีบางคนที่เขาเป็นมาแต่แรกเลย บางคนก็แบบ อัปเดตเฟิร์มแวร์แล้วเป็น ผมก็อ่านดูครับ ก็มี คุณไปเปอร์นะครับ ที่เขาแนะนำว่าให้ลอง ถอด ปลั๊กทุกอย่างทิ้งไว้สักพักหนึ่ง ลองเสียบใหม่แล้วลองเปิดดูก็จะใช้ได้เหมือนเดิม ผมก็ลองแล้วครับ ก็ใช้ไม่ได้อยู่ดี ก็เฮ้ย แย่แล้วว่ะ ส่งประกันก็ นานอีกแล้ว โอ้โห เพิ่งเล่นไม่เท่าไหร่เอง ก็เลยลองค้นในอินเทอร์เน็ตดูอีกทีนึง ที่ผมเจอมาก็คือเขาบอกว่า ให้เอาเครื่องเนี่ยครับ จับไว้เอาด้านที่ใส่แผ่นขึ้นข้างบน เอาด้านที่เสียบสายต่างๆลงข้างล่างนะครับ ตั้งขนานกับพื้น แล้วเข่าครับ ผมก็เอ้า ทำไมวิธีมันชาวบ้านจริงวะ ผมก็ลองอ่านนี่มันใช้ได้จริงเหรอ ปรากฏคนที่มาตอบก็ เฮ้ย ขอบคุณมากใช้ได้แล้ว ผมก็ เฮ้ย มันใช้ได้จริงเหรอวะ มา ไม่รอช้า จัดเลย ถอดเครื่องถอดอะไรปุ๊บ เอาเครื่องมาตั้ง ผมก็เอาวะ คงไม่เสียละ ก็เลยซัดไป ป๊าบป๊าบ สิ่งที่ผมเห็นคือครับ เป็นเศษขุยเล็กๆ เหมือนเศษอะไรสักอย่างครับ ผมก็นั่งดู เฮ้ย อะไรวะ ดูไปดูมา ตายละ มันซากมดนี่หว่า นั่งคิดในใจ เป็นเรื่องแล้วว่า มีรังมด มดมันต้องเข้าไปแน่ๆเลย ก็ลองเขย่าเขย่าดูครับทีนี้ลองทั้งเข่าทั้งตบทั้งตีนะครับ เพื่อให้ซากมดมันออกมา ทำอยู่นานสองนานครับ กองเบลเลอร์ ก็แบบ เอาวะ คงหมดแล้วแหละ ไม่เป็นไร ลองดีกว่า ลองเสียบเปิดดู ปั๊บ ไม่ติด อ่ะทำใจชื้นๆ เสียบใหม่ ไม่ติด ถอดครับ ถอดเขย่า กระแทกกระแทกอีก ไม่ติดอีก ก็แบบ โอ้ย ทำไงดีเนี่ย ก็เลยลองคิดที่จะแกะเครื่องครับ ก็คิดอยู่นานสองนานเหมือนกันว่าจะแกะดีไหมวะ อ่ะลองคือใจอยากเอาไอ้เศษนี้ออกแบบมากๆเลยไอ้เศษมดพวกเนี้ย ก็เลยหาในเน็ตดูทีเนี้ยเนี่ยพอไปหาในเน็ตแล้วมันก็มีคนสอนวิธีแกะนู่นนี่นั่นเราก็โอเคลองทำตามดู แต่ว่าพอไปเห็นอยู่ตอนแรกครับเขาบอกว่าให้แกะซีลด้านหลังออกมันจะเป็นสติ๊กเกอร์ที่แบบเป็นพลาสติกแข็งๆแต่ถ้าแกะออกแล้วเนี่ยประกันหลุดนะครับคือศูนย์จะไม่รับประกันแล้ว ก็เลยแบบไม่เป็นไรวะเอาวะเอาไอ้นี้ออกนิดเดียวอ่ะมันต้องกลับมาใช้ได้ดิ ก็เลยอ่ะลอง แกะซีลออกครับผมตัดใจลองแกะซีลออก พอแกะเสร็จปุ๊บปัญหาต่อมาหัวน็อตครับมันไม่ใช่หัวน็อตปกติมันเป็นหัวน็อตพิเศษ ผมก็เอาละสวยละกูแกะซีลแล้วด้วย ก็เลยพยายามหาไขควงที่มัน พอจะแบบ หมุนได้ครับก็เลยได้ไอ้ตัวที่เป็นหัวลบธรรมดาครับแต่อันเล็กๆหน่อยมันพอที่จะหมุนได้ ก็เลยโชคดีครับหมุนปุ๊บออกแกะออกมาปั๊บ แล้วพอข้างในเนี่ยครับพอแกะออกมาแล้วเนี่ย พอแกะตามในวิดีโอหรืออะไรเขาก็มันก็ดูแกะไม่ยากครับก็แกะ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 ออกมาก็เพิ่งรู้ว่าคือในตัว PS4 เองเนี่ยครับมันเหมือนเขาจะใส่เป็นหม้อแปลงครับ อย่างถ้าใครมี Xbox อะครับ Xbox 360 จะเห็นว่าเขาจะมีหม้อแปลงอันใหญ่ๆอยู่อันหนึ่งแบบนั้นแหละครับ แต่เขาเอามาใส่ใน PS4 มันอยู่ข้างใน ผมก็ โอเคมดมันอยู่ตรงนี้แหละก็เลยดึงมันออกมา แกะสายอะไรนิดหน่อยครับไม่ยุ่งยากแกะออกปั๊บ มันก็เป็นกล่องเหลี่ยมๆผมก็เปิดออกมาปุ๊บ พอเปิดออกมาครับ ผมก็เริ่มเห็นแล้วว่าแบบโอ้โหแม่งมันอยู่ข้างล่างอ่ะเห็นละมีข้างบนด้วย ผมก็ลองแงะไปแงะมาครับเปิดมาครับปั๊บ <gasps> ขนลุกซู่ทั้งตัวเลยแบบ โอ้โห เยอะไอเนี้ย เข้าไปทำอะไรกันแล้วแบบเหนียวด้วยนะครับตอนที่ผมพยายามปัดเอาแปรงทาสีครับพยายามปัดเอาออกนี่คือแบบมันไม่ได้ร่วนๆนะครับมันแบบเป็นแผ่นๆเลยครับมันเหนียวมากแบบ กว่าจะปัดออกจนหมดแต่พอ ปัดเรียบร้อยโอ้โหพยายามทำความสะอาดอย่างเต็มที่เอาที่เป่าอะไรเป่าเรียบร้อยหมดพยายามประกอบเสร็จกลับเข้าไป กลัวอย่างเดียวครับ กลัวประกอบไปแล้วมันจะไม่ติดอีก คือถ้าไม่ติดอีกนี่ซวยแน่นอนครับเพราะว่าสติ๊กเกอร์เอาออกไปแล้วมันไม่รับประกันแล้ว อาจจะได้ซื้อเครื่องใหม่อีกเครื่องหนึ่ง แต่โชคดีครับเปิดติดก็คือ เรียบร้อยใช้ได้เรียบร้อยตอนนี้ก็เล่นได้ไม่มีปัญหา แต่ว่าอันนี้มาพูดถึงตรงไอ้ถ้าสำหรับคนที่มีปัญหาไฟติดและดับอย่างผมเนี่ยครับ ผมแนะนำว่าไอ้วิธีที่เขาแนะนำอ่ะที่ใช้เข่ากระแทกครับมันใช้ได้นะครับ เพราะผมลองแกะดูครับมันเหมือนกับว่า มันจะมีตัว ขั้วบางขั้วครับที่มันเสียบอยู่กับตัว หม้อแปลงตัวนี้ครับบางทีมันอาจจะหลวมหรืออาจจะไม่แน่นอย่างเงี้ยครับ ก็ถ้าเผื่อจริงๆเราไม่ต้องเข่าครับแค่แบบอาจจะลองเขย่าเขย่าหรือแบบตบๆวิธีบ้านๆที่เราใช้กันทุกทีครับมันก็ใช้ได้เหมือนกัน ครับก็ไม่มีอะไรวันนี้ก็มาเล่าให้ฟังว่าเป็นยังไง กับสิ่งที่เจอมาว่าแบบเผื่อใครมีปัญหามาแชร์ปัญหากันของผมนี่หมดเข้าเครื่องไปแล้ว <laughs> โอเคครับชุบชีวิตมาได้ใหม่ดีใจมากเปิดติด โอเคครับก็เดี๋ยวผม ตรงนี้ว่างๆนิดนึงครับก็อาจจะทำรีวิวอะไร ออกมา ให้ได้ชมเล่นกันนะครับผม โอเคครับไปแล้วครับวันนี้คุยให้ฟังสนุกสนุกไปเฉย โอเคไปแล้วครับสวัสดีครับ